ปฏิจจสมุปบาท 12 หัวข้อ วงจรเหตุปัจจัยแห่งทุกข์และการดับทุกข์ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องธรรมะสำคัญที่เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท หรือเหตุปัจจัยแห่งการเกิดและการดับของทุกข์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ เพื่อที่จะอธิบายว่า ทุกข์และความเกิดดับของชีวิตนั้นเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ที่สัมพันธ์กันอย่างเป็นวงจร ไม่ใช่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หลักธรรมนี้ประกอบด้วยหัวข้อสำคัญ 12 ประการนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายทีละข้อ พร้อมตัวอย่างในชีวิตจริง เพื่อให้เราเข้าใจ และนำไปใช้ปฏิบัติได้ง่ายขึ้นครับ 1. อวิชชา ความไม่รู้ อวิชชาคือความไม่รู้หรือความไม่เข้าใจธรรมชาติแท้จริงของชีวิต เช่น เราไม่รู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่มีตัวตนถาวร สิ่งนี้จึงทำให้เราประมาท ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่มั่นคงถาวร ก็เกิดความทุกข์ตามมา เช่น ลองนึกถึงคนตาบอดที่เดินอยู่ในที่มืด โดยไม่รู้ว่าข้างหน้ามีหลุมลึก เขาจึงเดินไป และตกหลุมแล้วก็เจ็บตัว นี่คืออวิชชาในชีวิตเรา ที่ไม่รู้ความจริง จึงทำให้เกิดทุกข์ 2. สังขาร การปรุงแต่ง สังขารคือการปรุงแต่งทางกายและใจ หรือกรรมที่เกิดจากอวิชชา เราคิดเราพูดเราทำ ก่อรูปเหตุแห่งการเกิดขึ้นใหม่ๆของจิตและร่างกาย อย่างเช่นเมื่อเราโกรธ เราก็คิดคำพูดที่รุนแรง และทำร้ายผู้อื่น นี่คือสังขารที่เกิดจากอวิชชา ส่งผลให้เกิดผลร้ายในอนาคต 3. วิญญาณ ความรับรู้ วิญญาณคือจิตที่รับรู้สิ่งต่างๆ เกิดขึ้นตามสังขาร เช่นการเห็นการได้ยิน เป็นขั้นตอนที่จิตเกิดขึ้นและรับรู้ เช่น เมื่อเราเปิดตาเห็นพระอาทิตย์ จิตเราก็รับรู้ภาพนั้น นี่คือวิญญาณเกิดขึ้น 4. นามรูป รูปนาม นามรูปคือรูปร่างกาย เรียกว่ารูป และนามธรรมทางจิตใจ เช่น ความรู้สึกความคิด รูปกับนามรวมกันเป็นสิ่งมีชีวิต เช่น ร่างกายของเราเป็นรูป ส่วนความคิดและความรู้สึกคือนาม ทั้งสองอย่างนี้รวมกัน จึงเป็นหนึ่งชีวิตเกิดขึ้น 5. สลายตนะ อายตนะหก สลายตนะคือช่องทางรับรู้หกประการได้แก่ ตาหู จมูก ลิ้น กาย และใจ เช่น เวลาที่เราได้ยินเสียงเพลง หรือรับรสอาหาร สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากการทำงานของอายตนะทั้งหลาย 6. ผัสสะ การกระทบ ผัสสะคือการที่อายตนะทั้งหกได้สัมผัสกับสิ่งภายนอก เกิดการติดต่อระหว่างประสาทสัมผัสกับวัตถุ เช่น มือของเราไปสัมผัสกับน้ำเย็น เราจึงรับรู้ถึงความเย็น 7 เวทนา ความรู้สึก เวทนาคือความรู้สึกที่เกิดจากผัสสะ อาจจะเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเฉยๆ เช่น เมื่อถูกลมเย็นพัด เรารู้สึกสบาย แต่ถ้าโดนน้ำตำ เรารู้สึกเจ็บปวด 8. ตัณหา ความอยาก ตัณหาคือความอยาก ความต้องการ ตัณหาคือความอยาก ความต้องการทั้งทางกายและใจ เช่นอยากมีอยากเป็น เช่นเมื่อเห็นขนมอร่อยก็อยากกิน หรืออยากมีเงินมากขึ้นเพื่อความสบาย 9. อุปาทาน ความยึดมั่น อุปาทานคือการยึดมั่นถือมั่น เช่นยึดติดในตัวตน ยึดติดในทรัพย์สมบัติ หรือยึดติดในความคิด เช่นยึดติดกับรูปร่างหน้าตาของตัวเอง หรือยึดมั่นในความเห็นของตนว่า ฉันต้องถูกเสมอ 10. ภพ ภพชาติ ภพก็คือภาวะการดำรงอยู่ในภพภูมิหนึ่งๆ จากกรรมที่สะสมไว้ เช่น ถ้าเราทำกรรมดีมามาก ก็จะไปเกิดในภพที่ดี เช่นเป็นมนุษย์ หรือไปอยู่สวรรค์ 11. ชาติ การเกิด ชาติคือการเกิดในภูมินั้นๆ ตามผลของกรรม เมื่อทำกรรมไว้ กรรมนั้นพร้อมให้ผล อาจจะส่งให้ไปเกิดในครอบครัวหนึ่ง 12. ชรามรณะ แก่ ตาย ชรามรณะคือความแก่ความเจ็บและความตาย เป็นธรรมดาของชีวิต เราล้วนแต่เกิดแก่เจ็บตาย ก็เหมือนกับต้นไม้ที่โตเต็มที่แล้ว ก็แห้งเหี่ยวโรยราไป ผลพวงเสริมของความทุกข์ที่สมบูรณ์ หลังจากชรามรณะก็ยังมีผลลัพธ์เสริมก็คือความโศกเศร้า ความปริเทวะก็คือพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ทุกโทมนัสอุปายาสะ ความเศร้าหมอง ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงทุกอย่างสมบูรณ์ในชีวิตมนุษย์ จากวงจรปฏิจจสมุปบาทนี้เราเห็นว่าทุกข์เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยที่สัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเองโดยบังเอิญ ความไม่รู้หรืออวิชชาเป็นจุดเริ่มต้นของทุกข์ หากเราสามารถลดความไม่รู้ลง เรียนรู้ความจริงของชีวิต ก็จะลดตัณหาและอุปาทานได้ จนหลุดพ้นจากวงจรทุกข์นี้ จึงขอเชิญทุกท่านหมั่นเจริญปัญญา ฝึกอบรมสติ และเห็นความจริงตามที่เป็น เพื่อความสงบและความสุขที่แท้จริงครับ สาระสำคัญของปฏิจจสมุปบาท 1. ความหมายพื้นฐาน ปฏิจจสมุปบาทหมายถึงการเกิดขึ้นแห่งธรรมทั้งหลาย โดยอาศัยกันและกัน หรืออิทัปปัจจยตา เป็นกฎธรรมชาติ ไม่ขึ้นกับการมีอยู่ของพระพุทธเจ้า 2. คำสอนสำคัญ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม อริยสาวกที่เข้าใจปฏิจจสมุปบาท เป็นผู้เห็นแจ้งธรรม ลุถึงกระแสธรรม 3. รูปแบบการแสดงปฏิจจสมุปบาท แสดงแบบทั่วไป เมื่อนี้มีนี้จึงมี เพราะนี้เกิดนี้จึงเกิด แสดงแบบจำแนกเป็น 12 ปัจจัย นับจากอวิชชาไปจนถึงชรามรณะเรียกว่าอนุโลม แสดงแบบย้อนกลับ จากชรามรณะ จนถึงอวิชชาเรียกว่าปฏิโลม 12 หัวข้อของปฏิจจสมุปบาท 1. อวิชชาความไม่รู้ 2. สังขารการปรุงแต่ง 3. วิญญาณความรับรู้ 4. นามรูป รูปนาม 5. สลายตนะ อายตนะ 6 6 ผัสสะการกระทบ 7 เวทนาความรู้สึก 8 ตัณหาความอยาก 9 อุปาทานความยึดมั่น 10 ภพ ภพชาติ 11 ชาติการเกิด 12 ชรามรณะ แก่ตาย ความโศกปริเทวะทุกโทมนัส และอุปายาสะ ที่เป็นผลพวงเสริมที่แสดงถึงทุกข์ที่สมบูรณ์ สาระเชิงปฏิบัติที่พึงเข้าใจจากปฏิจจสมุปบาท 1. เข้าใจเหตุปัจจัยอย่างถูกต้อง พัฒนาปัญญา 2. ไม่เชื่อความหวังหรืออ้อนวอน เน้นการพึ่งตนเอง 3. ลดความยึดมั่นถือมั่น เข้าถึงอิสระจากทุกข์ ปฏิจจสมุปบาทสัมพันธ์กับไตรลักษณ์ อนิจจตา ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอด ทุกขตา ทุกสิ่งอยู่ในภาวะบีบคั้น อนัตตา ไม่มีตัวตนแท้จริง ปฏิจจสมุปบาทแสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งเป็นไปโดยเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดคงอยู่โดยลำพังตัวเอง หรือควบคุมได้ เข้าสู่การเข้าใจไตรลักษณ์ 12 หัวข้อของปฏิจจสมุปบาท ปัจจัยแห่งการเกิดและดับแห่งทุกข์ 1. อวิชชาความไม่รู้ คือความไม่รู้ในธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิต ไม่รู้จักไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ 2. สังขารการปรุงแต่ง คือกรรม หรือการกระทำทางใจและกายที่เกิดขึ้นจากอวิชชา เป็นแรงผลักดันให้เกิดจิตและร่างกาย 3. วิญญาณความรับรู้ คือการรับรู้หรือจิตที่มีอยู่ในสรรพสิ่ง เกิดขึ้นจากสังขาร 4. นามรูป รูปนาม คือรูปร่างกาย เรียกว่ารูป และนามธรรม คือนาม เช่นความรู้สึกความคิดความจำที่รวมกันเป็นสิ่งมีชีวิต 5. สลายตนะ อายตนะ6คือประตูทางรับรู้6อย่าง ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ 6. ผัสสะ การกระทบ คือการที่อายตนะทั้ง6กระทบกับวัตถุสิ่งต่างๆ เกิดการรับรู้ขึ้น 7. เวทนา ความรู้สึก คือความรู้สึกที่เกิดจากการสัมผัสเช่น สุขทุกข์หรือเฉยๆ 8. ตัณหาความอยาก คือความอยากได้อยากมี ทั้งความอยากทางกายทางใจ ที่เป็นเหตุให้ยึดมั่นถือมั่น 9. อุปาทาน ความยึดมั่น คือการยึดถือรักและติดปักอยู่กับสิ่งต่างๆ เช่นตัวตน สมบัติเงินทอง หรือแม้แต่กระทั่งความคิด 10. ภพ ภพชาติ ก็คือภาวะการมีอยู่ หรือการดำรงอยู่ในภพภูมิหนึ่งๆ 11 ชาติ การเกิด คือการเกิดขึ้นในภพนั้นๆ ตามกรรมที่สะสมไว้ 12 ชรามรณะ แก่ตาย คือการเสื่อมสลาย แก่เจ็บตาย ซึ่งเป็นผลสุดท้ายของการเกิด ผลพวงเสริมที่แสดงถึงทุกอย่างสมบูรณ์ คือความโศก ปริเทวะความพลัดพราก ทุกโทมนัส อุปายาสะความเศร้าหมอง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาตามหลังจากชรามรณะ เป็นการแสดงออกของความทุกข์ที่สมบูรณ์แบบในชีวิต วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาท หรือเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นตามกัน ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนา ที่อธิบายความสัมพันธ์ของเหตุและผล ในวงจรของทุกข์และการเกิดดับของสังขาร เราจะอธิบายไปทีละหัวข้อนะครับ เพื่อให้เข้าใจว่าแต่ละเหตุปัจจัยเชื่อมโยงกันอย่างไร และมีตัวอย่างในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง 1. อวิชชา ความไม่รู้ อวิชชาคือความไม่รู้ความไม่เข้าใจในธรรมชาติแท้จริงของชีวิต เช่นไม่เข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง มีทุกข์เป็นทุกขัง และไร้ตัวตนแท้จริง อนัตตา ความไม่รู้นี้เป็นเหตุให้เกิดการกระทำที่ผิด และความทุกข์ก็ตามมา ตัวอย่างเช่น เหมือนคนตาบอดเดินไปในความมืด ไม่รู้ว่ามีหลุมมีบ่ออยู่ข้างหน้า จึงเดินไปตกหลุมและเจ็บตัว 2. สังขาร การปรุงแต่ง สังขารคือกรรม หรือการกระทำของใจและกายที่เกิดจากอวิชชา เป็นแรงผลักดันให้เกิดจิตและร่างกายใหม่ๆต่อไป ตัวอย่างเช่น ถ้าเราคิดโกรธคนอื่น เรียกว่าสังขารทางใจ หรือกรรมทางใจ เราอาจจะพูดจาไม่ดี หรือแม้กระทั่งทำร้ายคนที่เราโกรธ การทำร้ายคนที่เราโกรธนี้เรียกว่ากรรมทางกาย หรือสังขารทางกาย 3. วิญญาณ ความรับรู้ วิญญาณก็คือความรู้สึกของจิตที่รับรู้ได้ทั้งภายในและภายนอก เช่นการเห็นการได้ยินเหล่านี้ วิญญาณเกิดจากสังขาร เช่น เมื่อเราเปิดตามองเห็นต้นไม้ เรามีจิตรับรู้ภาพนั้นๆ อย่างนี้เรียกว่าวิญญาณ 4 นามรูป รูปนาม นามรูปก็คือร่างกายและจิตใจที่รวมกันเป็นสิ่งมีชีวิต รูปก็คือส่วนของร่างกาย ส่วนนามก็คือจิตใจ ความนึกความคิดความรู้สึก เช่น ร่างกายของเราคือรูป ส่วนความคิดความรู้สึก หรือความจำนั้นก็คือนาม 5 สลายตนะ อายตนะ 6 สลายตนะคือประตูทางรับรู้6ประการคือ ตาหูจมูก ลิ้นกายและใจ เช่น เมื่อเรามองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นด้วยตา หรือได้ยินเสียงนกร้องด้วยหู นี่แหละคือการทำงานของอายตนะ 6 ผัสสะ การกระทบ ผัสสะคือการที่อายตนะทั้ง6ได้สัมผัสกับวัตถุ เช่น ตากระทบแสง หูกระทบเสียง เกิดการรับรู้ขึ้น เช่น เมื่อมือของเราไปสัมผัสกับน้ำเย็น แล้วก็รับรู้ความเย็นนั้น 7 เวทนา ความรู้สึก เวทนาคือความรู้สึกที่เกิดจากผัสสะ อาจจะเป็นความสุขทุกข์หรือเฉยๆ เช่น เมื่อถูกลมเย็นพัดมาเรารู้สึกสบาย นี่เรียกว่าสุขเวทนา แต่ถ้าโดนหนามตำก็จะรู้สึกเจ็บ เรียกว่าทุกขเวทนา 8 ตัณหา ความอยาก ตัณหาคือความอยาก ความต้องการทั้งทางกายและทางใจ อยากได้ อยากมี อยากเป็น เช่น เห็นขนมอร่อยแล้วก็อยากจะกิน หรืออยากจะมีเงินมากขึ้น 9 อุปาทาน ความยึดมั่น อุปาทานคือการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ทั้งตัวตนทรัพย์สมบัติ หรือแม้กระทั่งความคิด เช่นยึดติดกับรูปร่างหน้าตาของตัวเอง ยึดมั่นในความคิดของตนเองว่า ฉันจะต้องถูกเสมอไป 10 ภพ คือภพชาติ ภพหมายถึงการดำรงอยู่ในภพภูมิใดภูมิหนึ่ง จากผลของกรรมที่ผ่านมา เช่น เมื่อทำกรรมดีในชาตินี้ ก็จะไปเกิดในภพที่ดี เช่น ภพของมนุษย์ หรือภพของเทวดา 11 ชาติการเกิด ชาติก็คือการเกิดขึ้นในภพนั้นๆ ตามกรรมที่สะสมมา เช่น เมื่อครบวาระของกรรมที่จะส่งผล ก็จะไปเกิดในครอบครัวครอบครัวหนึ่งๆ หรือภูมิหนึ่งๆ 12 ชรามรณะ แก่ตาย ชรามรณะความแก่เจ็บและความตายเป็นสิ่งแน่นอนที่เกิดขึ้นหลังจากการเกิด เช่นเราเกิดมาก็แก่ตัวลงมีโรคภัยไข้เจ็บ และสุดท้ายก็ตายไป เหมือนต้นไม้ที่โตเต็มที่แล้วก็แห้งเหี่ยวโรยรา ผลพวงเสริมของความทุกข์อย่างสมบูรณ์ก็เกิดขึ้น หลังจากชรามรณะ ก็ยังจะมีความโศกเศร้า ความทุกข์ ความเสียใจ ที่ตามมาอย่างเต็มที่เรียกว่าความโศกปริเทวะ ทุกโทมนัสอุปายาสะ เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความทุกข์ที่แท้จริงในชีวิตนะครับ จากปฏิจจสมุปบาทนี้เราจะเห็นได้ว่าทุกอย่างในชีวิตนั้นเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยบังเอิญ แต่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยที่เชื่อมโยงกันอย่างต่อเนื่อง การเข้าใจหลักธรรมนี้ช่วยให้เรามองเห็นทุกข์ได้ชัด และสามารถลดอวิชชาลดตัณหา ยึดมั่นน้อยลง จนหลุดพ้นจากวงจรทุกข์ได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ธรรมะสวัสดีครับ